เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านครับก็กลับมาพบกับผม BBQ GAMER กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ผมก็จะนำ Leafeon หรือว่า Leafeon เนี่ยมาเล่น Moveset สายที่ สอง ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ความสามารถติดตัวแล้วก็การโจมตีปกติ ผมได้อธิบายไว้ในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงหัวคลิปนะครับผมสามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะ และ Moveset สายที่สอง move แรกก็คือ Solar Blade อันนี้นะครับ การที่เรากดใช้ครั้งแรกมันจะทำการชาร์จหากว่าเรากดใช้งานอีกครั้งหนึ่งมันก็จะทำการฟันดาบไปในทิศทางที่เราเลือกนั่นเองนะครับ damage มันก็จะขึ้นอยู่กับการชาร์จ ยิ่งชาร์จนาน damage ก็จะยิ่งแรงขึ้นนั่นเองนะครับและถ้าหากว่าเรามีเกจคลอโรฟิลเต็มแล้วนะเราสามารถใช้ move Solar Blade อันนี้ฟันไปเลยโดยไม่ต้องชาร์จนั่นเองนะครับและถ้าเกิดว่าเกจคลอโรฟิลของเราเต็มแล้วก็เราใช้ท่านี้ฟันไปนะครับ cooldown ของท่านี้มันจะลดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันจะอยู่ที่ แปด วินาทีนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานตอนที่เกจคลอโรฟิลเต็ม cooldown ตรงนี้ก็จะเหลืออยู่ที่ สี่ วินาทีนั่นเองนะ ส่วนอีก move หนึ่งก็จะเป็น Leaf Blade อันนี้นะครับ เราจะสร้างใบไม้หมุนรอบตัวเอง แล้วก็โจมตีใส่ศัตรูนั่นเองนะครับ เป็นวงกลมรอบตัวนะ ถ้าหากว่าศัตรูมันโดนวงกลมรอบนอกของเราเนี่ย damage มันก็จะแรงแล้วก็มันจะทำการชาร์จเกจคลอโรฟิลขึ้นมาด้วยนะครับ ส่วนศัตรูที่อยู่วงด้านในแล้วก็โดน damage เนี่ย damage มันก็จะเบาลงกว่าเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะไม่สามารถชาร์จเกจคลอโรฟิลได้นะครับ ต้องโดนวงนอกเท่านั้นเกจคลอโรฟิลของเราถึงจะเพิ่มนะ และศัตรูที่โดน Leaf Blade ระยะด้านนอกเนี่ยมันก็จะติดสถานะ slow ด้วยนะครับสำหรับสายนี้ผมก็จะจัดเป็นเซตไอเทมตามนี้เลยนะครับ เน้นไอเทมที่บวกความอึดความถึก Focus Band หนึ่งอัน แล้วก็ damage สองอันนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่กับเรา อีกอันหนึ่งก็จะเป็นการเก็บ stack เพื่อเพิ่ม damage ให้กับเรานั่นเองนะครับ ส่วนเหรียญผมก็ยังจัดเป็นเซตเดิมนะครับขี้เกียจจัดใหม่แล้วนะ ก็จัดเป็นเซต critical สี่จุดแปด แล้วก็เน้นเป็นเหรียญสีน้ำตาลนะครับ ตามนี้เลย และไอเทมนะก็จะเอาเป็น eject button ไปเหมือนเดิมนะครับโอเคมาครับทุกคนเกมนี้ก็ไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ damage ในช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะเบากว่าอีกสายหนึ่งนะ เพราะว่าผมจัดเป็นไอเทมที่บวกความอึดความถึกให้เขาอีกอันหนึ่งนะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งผมก็จะเน้นเป็น damage สามอันนะครับ ไอเทมพวกนี้ก็แล้วแต่ความถนัดแล้วก็การเล่นของแต่ละคนเลยนะครับผมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเลยนะอ่าก็เจอบอทอีกแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามาฝึกทักษะกันนะครับไปครับก็อัพ Quick Attack มา move แรกนะฮะ dash ไปโจมตีนกแก้วนี่ก่อนปึ๊บปึ๊บนกเขียวไอ้นกเขียว ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ Solar Blade มา บึ้ม นี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้เกจคลอโรฟิลเราเต็มเราก็ไม่ต้องชาร์จเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเกจคลอโรฟิลใต้หลอดเลือดเราไม่เต็มก็ต้องชาร์จ ทา Solar Blade นะครับ นี่ โอ้ มันเลือดเหลือหนึ่งอะ จัดมาหน่อยเร็ว จัดมาหน่อยแล้ว นี่เอามาให้ตาย เฮ้ย ทำไมเก็บบอลไปหมด มา รีเบตมา โอเค ไป ฟาร์มต่อครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บผึ้งเวฟแรกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาฟาร์มต่อเลยนะ ไม่ควรที่จะยืนแช่เลนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการดูดเลเวลของเพื่อนนะ ปึ้ม มา แปดนาทีแล้วครับ ตรงกลางเกิด อยู่ไหนมาแล้วอย่างไว ไปครับ ช่วยข้างล่างต่อ เฮ้ย สโลบรอมันดังว่ะ อุ้ย ไม่โดนอีก หวดไป นี่ได้เราว่ะ ดังไป สับมัน หกสแต็กเรียบร้อยครับ อือหือ ดูดิ กบโดนหัวทีนึงเกือบตายอ่ะ มา เดี๋ยวบัฟเกิดตรงนี้นะฮะ โอเค รอบัฟเลยครับ อ่า ไม่มีใครมาเลยเหรอ เฮ้ย เขาไปเอาเอลิคีด้านบนกันอะ แล้วก็เก็บมอนไปก่อน จะเอาอ่ะกบ กบจะเอาอ่ะครับโอ้ยสโลบรอใจเย็นพวก ถอยก่อน รอเพื่อนแป๊บหนึ่งฮะ โอเค เข้าห่วงเรียบร้อย เฮ้ย กาเดโว ไปไหนเนี่ยครับ ฟาร์มต่อ ปุ๊บ ขอเลือดหน่อย เก็บเบอร์รี่มา เก่งกล้า อุ้ยมันหลบได้ว่ะ นี่หวดหลบได้อะครับ เก่งอะครับ กีเดนก็มาว่ะ กีเดนก็มา โอ้โห อีเจกไปแล้ว อีเจกไปแล้วเรียบร้อย นกไม่มีว่ะ นกไม่มีตรงนี้ มาดิกบ มาดิกบ แรงนะครับผม Solar Blade เนี่ย damage ตอนชาร์จถึงครึ่งหลอดเนี่ยอย่างแรง โหดจริงครับ จัดมัน โอเค เดี๋ยวสี่ครับ อุ้ย อ้าว มันเอาเอริคิมาแล้ว ไม่เป็นไรฮะ เรียบร้อย ไม่ดังเหรอ ไม่ดังก็ตายดิครับ นี่หวด <laughs> หัวแตกอะ หัวแตกอะบอกเลย ยังแรง สับ ชาร์จสับ เจ้าใบไม้ชาร์จสับ โอ้เพื่อนเราไปดังกระจายฮะ โอเคเลเวลสิบห้าแล้วครับ เฮ้ย มันมาดังว่ะ เอาห่วงแหก นี่ชาร์จนิดเดียวก็ตายแล้วกาเดโวเนี่ย ไปดู buff ฝั่งเขาก่อน ตัวฟาร์มมันไม่ฟาร์มอ่ะบอท อย่า โอ้ยมันแย่งผม จัดมัน เอาเลยมิสเตอร์ไม นี่หวด หวด ดังก่อน ได้ไหมอุ้ยอัดอยู่ไหนแล้วเหรอ เฮ้ยโหดไปไหนครับเนี่ย โอเค อ้าวมาทำไรครับมาทำไรครับเนี่ย อ้าวมาอีกตัวมาอีกตัว เราจะวับกับฐานมาเอาบัฟหน่อยอ่ะ โอเค เพื่อนเรามันชอบเอาไม่รอกันเลยอะ ตรงนี้อย่าไปเล่นตามบอทไม่ได้นะครับ ถ้าฝั่งเขาไม่ตาย กันสักสองสามตัวแล้วเรามาเอาแบบนี้นะฮะ มีโอกาสโดนแย่งสูงเลย บอทมันก็เล่นมั่วๆไปนะครับ ไปกลับฐานไปคิวดีกว่า เราจะเอา score damage ขั้นสุด ตัวอะไรมันมาดัง ปึ๊บ ไปไหนเอ่ย กบ กบไปไหนครับกบไปไหนครับเรียบร้อย ไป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  ลุยลุยลุย เฮ้ยเพื่อนเราตายเพื่อนเราตาย โอเคสวย ไปไหนโอ้เอาไม่ได้ละเอาไม่ได้ละ เยอะเกิน วัดกันหน่อยเป็นไง โอ้โห <laughs> ตัวแตกเรียบร้อยครับผม อ่า จัดไป สกอร์ก็ขาดๆนะครับ damage สายนี้นะฮะ แสนกว่าเลยทีเดียวนะ ผมคิดว่าสายนี้ช่วงกลางๆเกมจนถึง late game เนี่ย น่าจะแรงกว่าสายแรกอยู่พอสมควรนะครับผม จบกันไปเรียบร้อยสำหรับการเล่น Leafeon หรือว่าลีเฟียใน moveset สายที่ สอง นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นการฟันดาบลำแสงแล้วก็หมุนใช้ใบไม้เนี่ยพัดรอบตัวสร้าง damage นั่นเองนะครับ การเล่นต่างๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เช่นเคยถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าเราก็มาพบกันใหม่ครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ คัด